ทั้งหมดมี11หมู่บ้านครับแล้วก็จะเข้ามาช่วยกัน ดูแลเข้าเวรยามที่
นี่ของเราเนี่ย
ครับต้องเข้า
พักอะไรมันร้อน
บ้าจำนวน 20 กระสอบ ประมาณ 8 ล้านเม็ด ด้วย บ้านว่านใหญ่ บ้านสมสะอาด และบ้านโป่งขาม น้ำโขงและสถานีเรือมุกดาหาร ได้รับการแจ้งเตือนจากยาเสพติด 8 ล้านเม็ดอยู่ที่บ้านหมู่ 4 อยู่ที่หมู่ 4 บ้านว่านใหญ่ และได้จัดกำลังลงพื้นที่ โดยได้ของร้านหมูกระทะ โดยเวลา อีกประมาณ 10 นาทีและบริเวณเรือนั้นได้พบกลุ่มชายฉกรรจ์ประมาณ 4 คนมากับเรือ ชุดตรวจซุ่มเฝ้าตรวจจึงได้แสดงตนนะครับ เข้า แสดงตนเป็นเจ้าหน้าที่นรข ชายฉกรรจ์กลุ่มนั้นนะครับ ก็ได้หลบหนีนะครับ บางกลุ่มนะครับ วิ่งขึ้นฝั่งบางกลุ่มนะครับ ก็กระโดดลงน้ำนะครับ โดยเมื่อชุดซุ่มเฝ้าตรวจนะครับ เข้าตรวจติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้ารวมจำนวนทั้งสิ้นประมาณ 8 ล้านเม็ดนะครับ แล้วก็ได้ตรวจยึดนะครับของกลางมาทั้งหมด แล้วก็รวมถึง เรือกี่เพลายาวติดเครื่องยนต์ติดท้ายนะครับ ซึ่งเป็นเรือของประเทศของสปป.ลาวนะครับ มายังบริเวณสน.เรือนะครับ 1,600,000 เม็ดนะครับ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 24 ตุลาคมนะครับ พฤติกรรมคร่าวๆก็คือมีได้จัดชุดนะครับ ผมได้จัดชุดนะครับ ลงพื้นที่นะครับ พร้อมกับชุดปฏิบัติการข่าวนะไม่สามารถเข้าชาร์จได้นะครับ จึงจำเป็นที่จะให้ชุดสนับสนุนครับ ซึ่งอยู่บนถนนนะครับ ไล่ติดตามนะครับ ก็ไล่ติดตามไปนะครับ จับได้นะครับที่บริเวณ3,600,000 เมตร พร้อมกับรถยนต์นะครับ รถยนต์ส่วนบุคคล 5 ที่นั่งครับ MU-X จำนวน 1 คันนะครับ ก็ได้ทำการขยายผลต่อไปครับ ในส่วนของเรือทั้งหมด 4 ลำนะครับ ในส่วนของลำแรกลำใหญ่ลำแรกขออนุญาตเป็นลำของ VIP นะครับ ซึ่งประกอบด้วย ทางท่านเลขาปปสนะครับ ท่านแม่ทัพครับ รองเลขาปปสครับ แล้วก็รองแม่ทัพทั้งหมด VIP ทั้งหมด 9 ท่านครับ ส่วนคณะผู้ติดตามผมขออนุญาตเป็นเรือลำใหญ่
ไอ้นี่มันเรามีเหมือนจะสอบสวนขยายผลไหม
อ๋อเบื้องต้นได้สอบสวนอยู่ครับ ว่าที่มาของเรือเนี่ย เป็นเรือที่
ความร่วมมือระหว่างประเทศเป็นศูนย์เรียกสนธิสัญญา MLAT สัญญา MLAT เนี่ยจะมีเรา ภูมิภาคนี้เราสามารถใช้ได้หมายความว่า เอาพยานหลักฐานฝั่งนู้นเนี่ย สอบของฝั่งนู้นก็ได้นะแล้วเอาเอกสาร มาเสนอศาลออกหมายจับได้
ขออนุญาตนำเรียนเบื้องต้นในส่วนของเรือ
เรือหรือว่าทางรถเราก็จะประสานสถานที่
เป็นเสื้อชู
ไปตามใคร
แปลก
ไอ้ตะกี้ว่าน่ะบ่มีน้ำเด้
เออ อันนี้มันหนักหัว
เข้าไปก่อน
ทั้งหมดมี11หมู่บ้านครับแล้วก็จะเข้ามาช่วยกัน ดูแลเข้าเวรยามที่
นี่ของเรา
ครับต้องเข้า
พักอะไรมันร้อน
ว่าจำนวน 20 กระสอบ ประมาณ 8 ล้านเม็ด ด้วย บ้านว่านใหญ่ บ้านสมสะอาด และบ้านโป่งขาม น้ำโขงและสถานีเรือมุกดาหาร ได้รับการแจ้งเตือนจากยาเสพติด 8 ล้านเม็ดอยู่ที่บ้านหมู่ 4 อยู่ที่หมู่ 4 บ้านว่านใหญ่ และได้จัดกำลังลงพื้นที่ โดยได้ของร้านหมูกระทะ โดยเวลา อีกประมาณ 10 นาทีและบริเวณเรือนั้นได้พบกลุ่มชายฉกรรจ์ประมาณ 4 คนมากับเรือ ชุดตรวจซุ่มชุดซุ่มเฝ้าตรวจจึงได้แสดงตนนะครับเข้า แสดงตนเป็นเจ้าหน้าที่นรข ชายฉกรรจ์กลุ่มนั้นนะครับก็ได้หลบหนีนะครับบางกลุ่มนะครับวิ่งขึ้นฝั่งบางกลุ่มนะครับก็กระโดดลงน้ำนะครับ โดยเมื่อชุดซุ่มเฝ้าตรวจนะครับเข้าตรวจติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้ารวมจำนวนทั้งสิ้นประมาณ 8 ล้านเม็ดนะครับแล้วก็ได้ตรวจยึดนะครับของกลางมาทั้งหมดแล้วก็รวมถึง เรือกี่เพายาวติดเครื่องยนต์ติดท้ายนะครับซึ่งเป็นเรือของประเทศของสปป.ลาวนะครับมายังบริเวณสน.เรือนะครับ 1,600,000 เม็ดนะครับเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 24 ตุลาคมนะครับ พฤติกรรมคร่าวๆก็คือมีได้จัดชุดนะครับผมได้จัดชุดนะครับลงพื้นที่นะครับพร้อมกับชุดปฏิบัติการข่าวนะไม่สามารถเข้าชาร์จได้นะครับจึงจำเป็นที่จะให้ชุดสนับสนุนนะครับซึ่งอยู่บนถนนนะครับไล่ติดตามนะครับก็ไล่ติดตามไปนะครับ จับได้นะครับที่บริเวณ3,600,000 เมตรพร้อมกับรถยนต์นะครับ รถยนต์ส่วนบุคคล 5 ที่นั่งครับมิวเอ็กซ์จำนวน 1 คันนะครับก็ได้ทำการขยายผลต่อไปครับ ในส่วนของเรือทั้งหมด 4 ลำนะครับ ในส่วนของลำแรกลำใหญ่ลำแรกขออนุญาตเป็นลำของ VIP นะครับ ซึ่งประกอบด้วย ทางท่านเลขาปปสนะครับ ท่านแม่ทัพครับ รองเลขาปปสครับ แล้วก็รองแม่ทัพทั้งหมด VIP ทั้งหมด 9 ท่านครับ ส่วนคณะผู้ติดตามผมขออนุญาตเป็นเรือลำใหญ่
ไอ้นี่มันเรามีเหมือนจะสอบสวนขยายผลไหม
อ๋อ ก็ได้สอบสวนอยู่ครับ ว่าที่มาของเรือเนี่ย เป็นเรือที่
ความร่วมมือระหว่างประเทศเป็นเขาเรียกสนธิสัญญาเอ็มแลป สนธิสัญญาเอ็มแลปเนี่ยจะมีเรา ภูมิภาคนี้เราสามารถใช้ได้หมายความว่า เอาพยานหลักฐานฝั่งนู้นเนี่ย สอบฝั่งนู้นก็ได้นะแล้วเอาเอกสาร มาเสนอศาลออกหมายจับได้
ขออนุญาตนำเรียนเบื้องต้นในส่วนของเรือ
เรือหรือว่าทางรถเราก็จะประสาน
เป็นเสื้อชู
ไปตามไป
ไอ้จริงๆว่าน่ะบ่มีน้ำเด้
อันนี้มันหนักหัว
ต้องไปก่อน